ค่ะก็จบข้อ 1 กับข้อ 2 ไปแล้วเมื่อกี้ ก็มาที่ข้อ 3 เลยก็คือว่าข้อ 3 เนี่ยจะเป็นการสร้างมุมให้มีขนาดเท่ากับขนาดของมุมที่กำหนดให้ การสร้างพื้นฐานของเราก็คือเราจะกำหนดให้ ABC เป็นมุมมุมหนึ่ง แล้วก็สร้างมุม x y z ให้มีขนาดเท่ากับขนาดของมุม ABC ดังรูปนี้นั่นเอง อันนี้ก็คือเป็นรูปที่ได้จากการสร้างพื้นฐานนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันที่การให้เหตุผลเลย อันดับแรกเนี่ย เราจะลากส่วนของเส้นตรง D E และส่วนของเส้นตรง MN นะคะ ก็คือว่าลากส่วนของเส้นตรง DE แล้วก็ลากส่วนของเส้นตรง MN ก็จะได้ดังรูปนี้ค่ะ นี่ไง DE แล้วก็ MN ที่เราลากเชื่อมกันนะคะ เราก็จะได้ว่าสามเหลี่ยม DBE กับสามเหลี่ยม MYN เป็นสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการโดยมีความสัมพันธ์แบบด้าน ด้าน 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 นั่นเองค่ะ ก็จะได้ว่าสามเหลี่ยม DBE ค่ะ DBE เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม MYN ความสัมพันธ์ก็คือแบบด้าน ด้าน ด้านใช่เอง ทีนี้เพราะอะไร เพราะว่า BE จะยาวเท่ากับ YN เพราะว่าจากการสร้างเนี่ยเราจะใช้รัศมียาวเท่ากัน สำหรับใครที่สงสัยว่าสร้างยังไงเนี่ยสามารถไปย้อนดูคลิปได้ก่อนหน้าเลยนะคะ แต่เดี๋ยวก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้ เพราะ BE ยาวเท่ากับ YN ก็คือในการสร้างเนี่ยเราจะใช้ R ยาวเท่ากัน ซึ่ง BD ก็จะยาวเท่ากับ YM แล้วก็ DE ก็จะยาวเท่ากับ MN ก็เป็นเหตุผลเดียวกันเลยก็คือว่าใช้รัศมียาวเท่ากันนั่นเองค่ะ ก็จะได้ว่า BD ยาวเท่ากับ YM ใช้ R ยาวเท่ากัน แล้วก็ DE ก็ยาวเท่ากับ MN เพราะใช้ R ยาวเท่ากัน ดังนั้นจึงส่งผลให้มุม A B C ยาวเท่ามีขนาดเท่ากับมุม X Y Z เพราะเป็นมุมคู่ที่สมในกัน ของ รูปสามเหลี่ยม ที่ เท่ากัน ทุกประการ นั่นเองค่ะ ก็จบการพิสูจน์เท่านี้ ก็คือว่าเราต้องการพิสูจน์ว่า มุมสองมุมเนี้ยที่เราสร้างพื้นฐานเนี่ยมีขนาดเท่ากัน แล้วพอเรามาดูการให้เหตุผลก็โอเค เท่ากันจริงๆ เรียบร้อยค่ะสำหรับข้อที่3